หนึ่งสองหกแปด
จ้าเอ๋ วันนี้พี่สาวพามาที่โตโยต้าบัฟนะคะ บัฟหรือบัสพี่
บัสบัส
โต โตโยต้าบัสนะคะทุกคน <laughs> เออโอเค อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเดี๋ยววันนี้
น้องไปดูรถซะเดี๋ยวพี่จะเข้าสตาร์บัค
ไม่ได้สิต้องไปดูด้วยกัน มาช่วยกันตัดสินใจ
Joking joking
มาช่วยกันตัดสินใจนะช่วยจ่ายด้วยก็ยิ่งดี โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันค่ะ เอฟ ซี ไป เนี่ยนะคะ ศูนย์โตโยต้าบัสนะคะ ที่วิภาวดีรังสิตใหญ่น่าเข้ามากเลย ที่มาศูนย์นี้เพราะว่ามันที่จอดรถเยอะไง จอดสะดวกเนี่ยนะคะ ไป มีสตาร์บัคด้วย โอเค วันนี้เรานัดเซลล์ไว้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรถด้านใน โอเค วันนี้เรามาดูสองคันนะคะ มาดูโตโยต้า Corolla Cross นะคะ แล้วก็มาดู Yaris นะคะ Yaris Cross ตัวนี้จะเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ขนาดเครื่องจะจะใหญ่กว่า
อ่าถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยล้านสอง
ค่ะ
ค่ะตัวนู้นตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่เก้าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่า
ตัวนั้นจะถูกกว่าแต่ว่าตัวนั้นก็น่าสนใจค่ะเครื่องพันห้า
อืม ตัวนั้นเหมาะกับ lady กว่า
อ่าฮะค่ะ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนก็ได้ พี่เปิดดูภายใน พาพี่สาวมาช่วยเลือก
แต่ได้
<laughs> ไอตัวนี้ตัวท็อปใช่ไหม
เบาะสวย
ใช่ค่ะ
โอเค ตัวนี้เบาะสีแดง
นั่งได้ปะ
ค่ะ
มีตัวหลังคากระจก
เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ด้วยนะ
ว้าว
อ่า มา test
this is nice
โอเค ด้านในเป็นไงบ้างพี่ กว้างไหม
spacious กว้าง
Special ใช่ไหม
spacious and special
เดี๋ยวขอนั่งด้านหลัง เพราะว่าจะดูว่า เอ่อ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังมันนั่งสบายไหม ไอตัวนี้นี่มันนั่งได้กี่ที่คะ
เป็นห้าที่นั่ง
ห้าที่นั่งใช่ไหม ด้านด้านหลังนี้ไม่มี ไม่มีเบาะ
ตรงไหนคะ ตรงนู้นไม่มีค่ะ
ไม่มีเบาะนะคะ นี่นะคะ เปิดดูได้ โอเค อึ๊บ
ลูกลูกขับเปิดเอ่อ ไม่ได้นะ
ใช่เราเราเปิดได้แค่ตัวที่เป็นม่าน
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ใช่เดี๋ยวหนูพาเราไปลองนั่งที่เป็นรถเก๋ง
โอเคได้
โอเค
เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อน แล้วค่อยไปดูตัวเล็กนะคะ ก็ เนี่ยนั่งสบายนะ
Cool.
เบาะแดงด้วยนะคะ ด้านหลังก็โอเค อันนี้ตัวนี้ก็
ตรงนี้เป็นที่วางแขนนะคะ
ที่วางแขน
ดึงออกมาได้
ค่ะ
วางแก้ววาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป test ไป test รถที่เขาให้ test ได้ดีกว่า เนาะ อันนี้เป็นตัวโชว์นะคะ โอเค เดี๋ยวดูรอบๆ
เอมี่ไปดูตัวนี้ ภายในดำ
นี่นะคะ สวยมากเลยอะ่ะ ตอนนี้รุ่นนี้พันแปดนะคะทุกคน ราคารุ่นท็อปล้านสอง สวยไหม เดี๋ยวเราไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เนี่ยสวยมากเลย อันนี้เป็น Yaris Cross นะคะ Yaris Yaris Cross ก็สวยเหมือนกัน
ตัวนี้ตัวท็อปเนี่ยเริ่มต้นแปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า
ใช่ แต่ถ้าเป็นสีพิเศษก็เพิ่มเงินไปอีกนะคะ
เอ่อ มีสีดำไหมคะ
สีดำมีค่ะ
มีนะคะ
ตัวนี้มีหลายสีเลย
ตัวนี้ Yaris Yaris Cross นะคะ
สีดำเบาะสีอะไร
สีเบาะสีแดงค่ะ
อ๋อเบาะสีแดง
ใช่ ถ้าเป็นตัวท็อปนะ
เป็นตัวท็อปแล้วเอารุ่นตัวท็อป
เบาะเบาะสีแดงแบบนั้นปะคะ
เอาเอา เอ่อโทษทีค่ะ <laughs> ยาริคอสเนี่ย
อ่า
ถ้าเป็นสีดำภายในจะเป็นสีดำตัดสีเทาค่ะ เป็นสี two-tone
เหมือนนี่เลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่มันจะเป็นสีสีเทาแซมเข้ามาด้วย
อ๋อ สวยนะคะเอฟ ซี เดี๋ยวแอดตัวเล็กแอดต้องลองนั่งดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ดูเมื่อกี้รุ่นนู้นสีดำก็จะเป็นภายในแดง
เออเออ
อืม เหมาะเหมาะ
Oh, it's good. This one's enough for you.
โอเค พี่สาวบอกว่าตัวนี้ก็ดีนะคะ
Yes.
นี่นะคะ ภายในเหมาะมากเลย
Yes.
อืม
Very good.
สวยไหม
งามค่ะงาม
สวยนะเอารุ่นท็อปนะ
รุ่นท็อป
แล้วเปิดเอ่อซันรูฟได้ด้วยนะคะ
Yes.
อืมพี่สาวอนุมัติแล้วนะคะทุกคน
เชียร์ตัวนี้นะคะ
<laughs> เขาเชียร์ตัวนี้ค่ะ
Yes.
เอ่อถ้าเราเอาเอารุ่นท็อปเบาะสี
เบาะสีนี้เบาะสีนี้เลยแต่ว่ามันมี
สีอะไร เบาะสีดำ อืม
สีเทาแซม
อ๋อโอเค
คู่
ก็ถ้าเกิดว่า เอารถนี้ คันนี้ใช่ไหม
Yes.
ต้องถามเขาว่าจะทันวันที่ยี่สิบสี่สิงหาหรือเปล่า
Yes, for someone's birthday.
โอเค for someone birthday surprise
Surprise.
ไม่เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าทุกคนในช่องรู้จักหมด <laughs> วันเกิด
Surprise your family except me.
โอเค ห้ามบอกที่บ้านนะ เอฟ ซี เพราะว่ายังไม่ได้บอกเลยว่าซื้ออะไรไปบ้าง
Oh.
<laughs> เพราะฉะนั้นห้ามบอกนะ เพราะจะไปเซอร์ไพรส์จะขับรถไปรับแม่นะคะ ไปเที่ยว เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกคน เออเงียบไว้นะคะ เอส เอ็ม เนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยแบบว่า ปุ๊บอิบนะคะ ซื้อเลย อ่า เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะทุกคน อ่ะ พี่สาว พี่สาวบอกเอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่า
อันนี้จะเป็นน้องของตัวนู้น
โอเค
เขาเป็นน้อง
ตัวนี้จะเป็นน้องของโคโรล่า
เอ่อลองลองเปิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะขออนุญาตนะคะ
พี่มันต้องลองขับนะ
ได้ได้ค่ะมีมีให้ลองทั้งสองรุ่นเลย
อ่า เราจะถึงจะรู้ว่าตัวไหนดีกว่า จริงๆ เอ่อ ต้องให้เขาเป็นคนขับ
ได้ได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวหนูพาไปลองขับรถยนต์จะอยู่ด้าน
ใช่
อ๋อตรงนี้เลย
นี้ ใช่
ของ Yaris เนาะ
มีทั้งทั้งคู่เลยมีทั้งสองรุ่น
อ๋อ
เอ่อ
เลย
ข้างในนี้เหมือนกันไหม หมายถึงด้านหลังตรงเนี้ย
ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันก็คือ
ใช
โอ้อันนี้มีที่ปิดด้วย
่ จะเป็นที่ปิดใช
ที่ปิดแบบนี้ไง
่
ว้าว
อันนี้เราถอดได้นะคะ
อ่า
อันนั้นก็ไฮบริดป่ะ
เหมือนกัน
ให้เป็นเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
ไฮบริดเหมือนกัน รุ่นท็อปจะเป็นไฮบริด
แล้วข้างหลังเอมี่ดูตรงนั้นยัง
ยังค่ะเดี๋ยวไปดูนู้นค่ะโอเค
เดี๋ยวลองไปดูก่อนก็ได้
นี่นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกัน
คนซื้อตัวนี้หรือตัวนั้นมากกว่า
คือก็กลุ่มลูกค้าก็จะมี
อืม
ค่ะ
ที่ที่ดูทั้งสองรุ่นเนี้ยก็ขายก็ยอดขายก็ประมาณไล่ๆกัน
อืม
ก็แล้วแต่
ก็สวยทั้งคู่
ใช่แล้วแต่การใช้งาน
ใช่ ราคามันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันสองแสน
ใช่ค่ะ
ถ้าให้พูดง่ายๆต่างกันสองแสน
เบื้องต้น ประมาณสองสามแสน
อันนั้นท็อปล้านสองปะ
ล้านสอง
ก็ต่างกันสองแสน
อันนี้แปด
ไม่ใช่ อันนี้เก้าแสนกว่า
อ่าแปดแปดเก้าเก้าถ้าเป็นสีพิเศษอยู่ที่เก้าหนึ่งหนึ่ง
แปดเก้าเก้า
สีพิเศษคือสีอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นเป็นสี two-tone เป็นสีขาวมุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบวกเพิ่มเข้าไป
ไม่เราเอาสีดำมันสีปกติ
อ๋อ เราสีดำ
อ่าถ้าเป็นสีดำก็จะราคาแปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้า
อืม โอเคแปดเก้าเก้า
มันต่างสามแสนกว่า
ได้
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวลองไปดูด้านหลัง
โอเคเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะคะ ไปดูด้านหลัง พี่ไปดูด้านหลังหรือยัง
ล้อล้อไซส์เท่ากันไหมคะ
นี่นะคะ
ตัวนี้เหรอคะ
ไซส์เท่ากัน แต่ว่าอันนั้น อันนั้นเป็นลายคนละแบบ
ใช่คนละลายค่ะ
คนละลายนะคะ แม็กคนละลาย
เบื้องต้นเดี๋ยวลองทดลองขับดูก่อนก็ได้
ใช่
อันนี้จะเป็นอ่าเป็นเปิดท้ายไฟฟ้าค่ะกดครั้งเดียวแล้วก็ปล่อยให้เขาเด้งออกมาได้เลยกดให้เขามีเสียงแบบเมื่อกี้ค่ะแล้วเราก็ถอยออกมาได้เลย
เปิด กดครั้งเดียว อ๋อ
อันนี้จะถอดด้านหลังตรงนี้ออก
โอเค เวลาปิดก็ปิดเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้ใช้ใช้แบบคลิกเซนเซอร์ได้นะคะใช้เท้าเตะได้
อือฮึ อันนี้ใช้เท้าเตะได้นะ
ตัวนั้นเตะได้ไหม
ไม่ได้
ได้เหมือนกันค่ะถ้าตัวท็อปใช่
ฮะ ได้เหมือนกันเหรอ
ใช่
อืม
ตัวนี้เบาะเบาะจะพับได้
มันต่างแค่เครื่องยนต์แต่ว่าข้างในอะไรมันเหมือนกันหมด
body ตัวนี้จะใหญ่กว่าแล้วก็ช่วงช่วงล่าง
อ่า ใช่ body ตัวนี้จะใหญ่กว่าแล้วก็ช่วงล่าง อ่ะพี่ลองไปนั่งด้านหลัง
เขามีจออย่างนั้นไหมตัวนั้น
ฮะไม่มี
มีค่ะแต่แต่จะไม่ใหญ่เท่า
อันนี้ใหญ่กว่า
อ๋อ
ใช่
เอาเดี๋ยวลองว่าข้างหลัง
อ่ะลองนั่งด้านหลัง อันไหนนั่งสบาย ถ้าเป็นหนูหนูชอบคันนี้นะ
คันนี้
อ๋อ
คันนี้ดีกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวบอกว่าเพราะอะไร
โอเค เพราะจะได้อีกคันหนึ่ง
ไม่ได้อีกคันนึงก็จะได้คอนโด
อ๋อโอเคได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปลอง
อ่าฮะ
เดี๋ยวถ้าพี่ถูกขอเรียบร้อยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราลองไปนะคะ
ก็เดี๋ยวนี้อ่าพี่เหยียบเบรกนะคะแล้วก็ใส่เกียร์ดีได้เลย
โอเค
ตอนนี้เราไม่ต้องกดเบรกมือจะเป็นแบบไฟฟ้าค่ะกดให้เรา
โอเค
auto
เราค่อยๆไปนะคะเพราะว่าไม่ได้ขับนานแล้วไปทางไหนดี
เดี๋ยวเราออกขวาค่ะ
ขวานี้เลยนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะไปวนตรงกำแพงเพชรสองค่ะ
โอเคได้
เดี๋ยวหนูบอกทางอีกที
โอ้มัน smooth มากเลย
ไหวนะไหวนะ
ใช่ใช่
โอเคกำลังจะออกมาแล้ว
โอเค นุ่มนุ่มนิ่ม
แต่ดู
คือไม่ได้ขับรถนานมากเพราะว่า รถที่ใช้ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ขับจะขับแบบไปเสาร์อาทิตย์
เพราะว่ามีแต่พี่ขับพาไป
ใช่ เพราะว่ามีพี่สาวที่น่ารักไงเขาก็
อ๋อ
จะไปรับไปส่ง
อ่าดีจังเลยนะคะ
เขาจะพาไป <laughs> เราก็เลยไม่ต้องขับนะคะ ไปเดี๋ยวเราลองลุย อืม
แต่กับ โอ้ยนิ่มนะ
คือ คือพันพันแปดเนี่ยเขาบอกว่า speed speed ดี มันไม่อืดถ้าเทียบกับพันห้า
ลองลองลอง ใช่ค่ะใช่ลองเหยียบดูได้
ใช่ไหมหรือว่าไม่ไม่ต่าง
อ่าตัวนี้จะดีกว่าค่ะด้วยความอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้มันจะมีโหมด
อันนี้จอใหญ่กว่า
ใช่ มันจะมีโหมดให้ลูกค้าลองลองเลือกใช้อยู่จะอยู่
อืม
แต่เขา
ที่ตรงเกียร์ตรงนี้ จะเป็นโหมด power อี
อืม
วี normal อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
power ตัวนี้ใช้คล้ายๆกับโหมดสปอร์ตใช้ในการ
อ๋อ โอเคงั้นเรา เอ่อกลับตรงนี้ไหม
เข้า ใช่ค่ะซ้ายได้เลยแล้วก็อยู่เลนขวานะคะ
โอเค ค่ะ ไปรัชโยธิน
อ่า
ใช่ไหม
กำแพงเพชรสองค่ะ
กำแพงเพชรสองนะ
ใช่
โอเค
แต่เอ็มไม่เคยขับเออเซียน่ามาก่อนนี่มันหนึ่งจุดห้า
เซียนต้า ค่ะเพราะว่า
อันนั้นมันหนึ่งจุดห้า
ขับเซียนต้าแต่ก่อนโตโยต้าเซียนต้า
เออ
หรือเปล่า
ใช่ไหมเขาจะเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราเข้าขวานี่นะคะ
ค่ะ
อ่าโฉมใหม่เหรออันนี้มันเพิ่งเปลี่ยนมานะคะเพื่อเมื่อเมื่อเมื่อต้นปี ตอนนี้เราต้องรอกำหนดการจากโตโยต้าอีกทีหนึ่งเบื้องต้นยังไม่มีข้อมูลจากทางโตโยต้าค่ะ
อืม อืม
ใช่
ขับโอเคปะ
นิ่มมากค่ะ
นิ่มมาก
ก็คือชอบ
การออกนอกเลนด้วยการเราหลับในหรืออะไรเงี้ยค่ะประคองเลนอะไรเงี้ยเขาก็จะ
พอละ
เราไปวิภาวดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะวิภาวดีใช่
ซ้ายเนาะลงลงโอเค รุ่นนี้เปิดไอ้นี้ได้
อ่ะขับใช้ได้
เปิดได้
ซันรูฟ
อยู่ดี
ค่ะเปิด
โอ้เห็น
ก็มัน ก็มันอยู่ข้างหน้าไง
no raining
ใช่
happy เลยมี sunroof
ใช่มีทั้งสองรุ่นเลยที่เลือกรุ่น ตอนนี้ก็ test drive เรียบร้อยแล้วนะคะ Toyota Cross ต่อไปเราจะไป drive Yaris Cross นะคะ ไป ต้องลองลอง คันนี้ใช่ไหมคะ ว้าว ไป นี่นะคะ นิ่มมากเลยเมื่อกี้ติดใจ
น้องแอม น้องแอมนั่งหน้าได้ไหมเดี๋ยวพี่นั่งหลัง
อ๋อได้
อืม โอเค เดี๋ยวให้น้องแอมนั่งด้านหน้านะคะ
ลองเบาะหลังดู เดี๋ยวหนูขออนุญาต
โอเค คันนี้ก็ชอบค่ะ มีซันรูฟเหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ภายในก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าเครื่องยนต์เล็กกว่า แล้วก็ เอ่อ วัสดุที่ใช้นี่ก็อาจจะแบบแตกต่างกันนะคะ ก็คือมันจะ downgrade ลงมาอีกหน่อย ใจ เอส เอ็ม ตอนนี้เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ลุ้นนะ ว่า เอส เอ็ม ชอบรุ่นไหนมากกว่ากัน พี่สาวเนี่ยแบบ เชียร์รุ่นนี้มากเลย จะให้เอาเป็น Yaris Cross นะคะ เพราะว่ามันถูกกว่า สามแสนกว่าประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น Corolla Cross ก็จะประมาณล้านสองเนาะ ก็ขึ้นมาอีกเป็น เป็นล้านนะคะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่นะคะ สี สีเทา อันนี้ก็ Corolla Cross เหมือนกัน เบาะดำ
แต่มีมีซันรูฟดีกว่า
อันนี้ อันนี้เขาเรียก two-tone ไหมคะ
ไม่ค่ะตอนนี้เป็นตัวพรีเมียมของ Corolla Cross อันนี้ไม่ใช่
แต่ไม่มีซันรูฟ
two-tone ในในรุ่นนี้จะไม่มีค่ะ จะมีใน Yaris
อ๋อ โอเค
แต่สีสวยเลย
ตัวนี้ไม่มีซันรูฟ ก็คือตัวพรีเมียม
ตัวพรีเมียมตัว
ตัวนี้ตัวรองท็อป ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน
หนึ่งล้านหนึ่งแสน ตัวนี้ก็สวยนะ สีสวยดี นี่นะคะ เดี๋ยวไปดู ตัวที่เรา เปิดดูด้าน เดี๋ยวนะ พี่ อันนี้ Veloz ค่ะ
อันนี้เครื่องหนึ่งจุดห้า
อันนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า มัน body ใหญ่
เป็นเจ็ดที่นั่ง อันนี้ข้างหลังแถวหลังตรงนู้นก็จะมีที่นั่งแหละ
body ใหญ่เจ็ดที่นั่ง ค่ะ
รุ่นนี้
เป็นเจ็ดที่นั่ง
อันนี้ก็เท่ดีนะ
มันก็เท่แต่ว่า เอ่อ มันจะอืดใช่ไหม เพราะว่ามัน หนึ่งจุดห้า เอง
เอ่อก็จะประมาณอัตราเร่งก็ประมาณเท่ากับ Yaris Cross นะคะประมาณนั้นแต่จะไม่ใช่ไฮบริด
อ่า อัตราเดียวกัน ตอนนี้ไม่ใช่ไฮบริดเนาะ
แต่ไม่มีซันรูฟ
ตัวนี้ไม่มีซันรูฟ
เอ่อ อัตราเร่งจะน้อยกว่า
หนึ่งจุดห้าเหรอคะ แต่ไม่ใช่ไฮบริดใช่ไหม
เอ่อ อ่ะ พี่ไปดูตัวนี้อีกรอบหนึ่ง
เขาถูกกว่าเหรอ
ยาริส
ใช่ค่ะ
ไปดูคันนี้
ตัวนี้เป็นตัวสำ
อ่ะ อันนี้ตัวสลูป
นี่ไง อย่างเงี้ยค่ะ จะเรียกว่า two-tone
ตัวนี้ two-tone
ใช่หลังคาดำ
เบาะสวย
สีเงินหลังคาดำ
เบาะสวยนะ
อ๋อใช่ เบาะสวย
ใช่ได้จะตัดด้วยด้ายสีน้ำเงิน
เอ่ออันนี้คือ two-tone ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังคาดำ
ใช่
แต่ต้องเพิ่มห้าพัน
ใช่ราคาอยู่ที่เก้าแสนเจ็ด
นั่งสบายไหมด้านหลัง
สบาย แต่ว่าสีนี้จะดีกว่า
อืม
ถ้าเอาสีนี้นะสวย
อือฮึ
สีนี้สวยเลย
เอ่อรุ่นรุ่นนี้มีกี่ มีกี่สีนะคะ
โอ้ตัวนี้มีจะมีทั้งสีดำสีขาวมุก
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ two-tone ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นสีอะไรคะ
จะเป็นสีนี้เลย เป็นสีนี้แบบตรงนี้ก็จะเป็นสีนี้
อ๋อ เออไม่ต้อง two-tone ก็ได้
มันก็จะเป็นคล้าย
จะเป็นแบบนี้
ใช่ไม่ต้อง two-tone ก็ได้
ๆ Yaris เอ่อ
มันก็จะเป็นแบบนั้น
Corolla ใช่ไหมพรีเมียม
อืมโอเค
แต่สีก็สวยนะ
อืมอ่ะไปดูตัวนั้นอ่าอ่าให้เลือกระหว่างคันนี้กับคันนั้น
ถามถาม
เลือกยากแล้ว
ถาม เอฟ ซี ใช่ไหมไม่ใช่ถามพี่ ถ้าถามพี่ <laughs> คัน
แต่ตัวนี้สวยสีนี้เลย ถ้าจะเอานะ ถ้าใจหนูนะ ถ้าจะเอาเอาสีนี้เลย นั่งสบาย นี่นะคะ
ตัวนี้ Yaris Cross สีขาวมุกหลังคาดำ
อันนี้เป็นสีพิเศษ
สีพิเศษค่ะ
โอเค เอฟ ซี ตัดสินใจยากมากเลย ตอนนี้คำถามโยนกลับไปที่ เอฟ ซี นะคะ สองคันนี้เนี่ย อยากจะให้ เอส เอ็ม ออกคันไหนนะคะ ระหว่างสีนี้นะ แล้วก็ Yaris Cross นะคะ ที่ที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วยดูคลิปเยอะๆด้วยนะคะ จะได้มีเงินนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ